โอ้โห
เครื่องขุดดินอัตโนมัตินะครับ ขุดยันดวงอาทิตย์ยันโลก ยันนรกเลยครับ ผมว่ามันขุดยันสวรรค์แน่นอน
เครื่องขุดดิน เราจะได้ไม่ต้องมานั่งขุดอีก ทุกคนสามารถซื้อมาขุดได้
ตายัง
กินไอติมแซ่บๆครับ
ผมบอกแล้วว่า ผมขายใครจะซื้อมั่งครับ โดนกูเต็มๆเลยครับ ไอ้หน้า
แต่กระเพาะฉันเต็ม
เครื่องขุดดินจะเจออะไรบางอย่างแล้วจะถอนออก
ปานโลกกำ เอา
แล้วก็นั่งกินไอติม
ป้า ล้อหนูนะ
แล้วก็ดูมันไป
ไอ้ขี้เต้น
แล้วเครื่องจะพักนะครับ
แม่
พี่ไอ้เคียมันด่าพ่อตัวเองอะ
โอเค
ไอ้เคียมันด่าพ่อตัวเองว่าไอ้อะ
เครื่องขุดดินจะยังไม่ทำงาน ทำแล้ว เครื่องขุดดินทำงานแล้ว เครื่องขุดดิน
เฮ้ดูละ อย่างไร
นี่ถ้าใครกินไอติมหมดแล้วเอาไม้ไอติมมาให้ข้านะ
เออ
ข้าจะเอาไปทำเต
ดูดิ มาดูนี่ดิเพื่อน
หลังวะ
ใครจะขายก็
พี่อะไร
เด็กดื้อ ไอ้เหี้ยดิน
ตอน
ไอ้เจียม
หลบใต้แดดแป๊บ หน้าแม่งโคตรเหมือนกระเทยอยู่ทุกคน
โคตรโหดเลย
หน้าโคตรเหมือนกระเทย
ตูดขาวตูดดำมันไม่เกี่ยว
มาตื่นได้แล้วตื่น
พอเป็นวัยหนุ่ม
มา
หน้าแม่งโคตรเหมือนกระเทยเลยเหี้ย
เอาเลยเอาเลย เอาเร็วเร็ว
เนื้อตอกสดๆครับตอกสด
เร็วเร็ว มา
ไปเอาไก่เคอา
ตอก ตอกตอกตอก
ไปเอาไก่เคอาหน่อย
ตอกตอกตอกตะกองนะครับ
เฮ้ย กูจะเยี่ยวใส่มึง
เยี่ยวดิเยี่ยวดิ
เอาอยากกับกู
เฮ้ยหลบอยู่หลังต้นกล้วยดิมายืนหลังต้นกล้วย